กับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับจ๊อยอ่างทองนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะครับเนื้อกลับแล้วสวยมากนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับเดี๋ยวให้ชมชัดๆตอนนี้ยังไม่ชัด เดี๋ยวเรามาชมกัน แล้วเดี๋ยวจะทำหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันด้วยนะครับหลังแบบนะครับหลังแบบเอียงๆนะครับพิมพ์กลางนะครับ เกือบเล็กนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาชมหลวงพ่อเงินกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นพระนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ พิมพ์นิยมนะครับสวยงามมากนะครับอันนี้เนื้อกลับแล้วหัวเล็บดำ <laughs> เล็บไปทำงานอย่างอื่นมาด้วยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิมพ์นิยมนะครับสวยมาก นี่ หน้าตาพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่ก็มีหลายเนื้อหลายพิมพ์นะครับผมก็มีเนื้อแก่ ทองก็มีนะครับแต่ว่าวงนี้เห็นเป็นเนื้อที่สวยมากนะครับเป็นเนื้อกลับแล้วนะครับ แล้วก็พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับเป็น นี่ พิมพ์นิยมนะครับ ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ตัดช่อนะครับ ถ้าเป็นขี้ตาจะเป็น เบ้าทุบนะครับ อันนี้นะครับมาชมกันนะครับดูตรงปากก่อนเลยนะครับเราไม่ต้องดูอะไรเยอะแยะนะครับสวยมากพระ ผมยังคาใจอยู่เลยกล้องผมไม่รู้ใครสอยไปมาดูพระกัน หายไปแล้ว มาดูพระกันสอยกล้องผมไปอีก ไม่รู้ใคร นี่นะครับดูในเปลือกตานะครับ จะมีเหมือนมีเม็ดตาอยู่ข้างในนะครับนี่ตาข้างฝานะครับ นี่ขาสั้นมือสั้นอีก ดูในเปลือกตานะครับไอ้ที่ว่าเปลือกตาหมวกแก๊ปอะไรเงี้ย จะมีเม็ดตาอยู่ข้างในนะครับด้านฝานะครับนี่ ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าจุดจ่ายตังค์นะครับ จะมีเม็ดตาอยู่ข้างในนะครับด้านฝาองค์พระนะครับจะไม่มีใครบอกใครนะครับ แล้วก็ดูปากนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ กล้องตัวดีๆบัสลอมโดนสอยไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรใครเอาไปเดี๋ยวก็คงมาคืน นี่นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับไฟไม่ค่อยสว่างนะครับ ติดไฟข้างบนฝ้าแค่ดวงเดียวตอนแรกนึกว่ามันสว่าง นี่อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับดูซอกลำคอนะครับดูคางนะครับ เป็นพระที่สวยมากนะครับองค์นี้นี่ ดูพิมพ์นะครับ ตอนแรกก็ดูสว่างดีนะไม่ค่อยสว่าง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ จัดไฟใหม่ ไม่ค่อยคล่องเลยผมนี่ นานๆไลฟ์ทีนะ แต่เราได้ชมพระดีๆกันนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับนี่ รูปทรงหลวงพ่อเงินนะครับลำใหญ่นะครับ องค์ก็มีขนาดใหญ่นิดนึงเล็กแล้วก็มีกลางนะครับ แต่จุดจ่ายตังนะครับอยู่ที่เบ้าตานะครับนี่ในลูกตาเนี่ยจะมีเม็ดอยู่เม็ดหนึ่งนะครับ จุดไม่มีใครบอกใครนะครับ องค์สวยๆที่ว่าเป็นน้ำทองผมก็มีนะครับผมเคยลงไปแล้วเที่ยวหนึ่ง แต่พูดผิดนะครับเป็นบอกว่าพิมพ์สามชายพิมพ์นิยมสามชายไอ้เราก็พูดผิดบ้างสามชายเป็นขี้ตานะครับ พิมพ์นิยมผมไม่นับชายนะครับ อันนี้ก็ดูแล้วนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อสำริดเนื้อทองเหลืองทองแดงนี่แหละผสมกันนะครับจะออกเป็นสำริดเป็นเนื้อกลับแล้วนะครับองค์นี้ เนื้อสวยนะครับ เนื้อกลับสวยมากนะครับ วางบนมือ เนื้อสวยมากนะครับ เนื้อกลับนะครับ ไฟไม่สว่างเลยผมนี่ ดูความสวยงามนะครับ ก็จะมีทองด้วยนะครับแต่ว่าองค์นี้ทองน้อยแต่เนื้อเป็นออกสำริดแล้วนะครับเป็นเนื้อกลับแล้วนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับดูผิวพรรณนะครับ พระธรรมชาตินะครับเล่นกันแพงนะครับพิมพ์นิยมแบบนี้นะครับ จุดจ่ายตังค์เลยเนี่ยมีอาเขาสอนผมมานะครับก็เป็น อาจารย์เหมือนกันเล่นพระมีชื่อเสียงก็เคยสอนผมมาเลยครับจุดจ่ายตังค์เขาบอกว่าหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนี่ยอยู่ในเบ้าตาเนี่ยครับมีเม็ดอยู่เม็ดหนึ่งในเบ้าหมวกแก๊ปหรือก้นฝาหอยเนี่ย องค์นี้เป็นพิมพ์ที่สวยมากนะครับ เป็นเม็ดเล็กๆบางองค์ก็ชัดบางองค์ก็ไม่ชัด แต่ต้องมีนะครับ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะพระหล่อบางทีมันก็ไม่จำเป็นนะครับ แต่ดูรูปทรงดูหน้าตานะครับก็มีนิยมก็มีหลายหน้าเหมือนกันหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้ก็พระสภาพเดิมๆนะครับธรรมชาติ เนื้อกลับแล้วนะครับเป็นพระหล่อตัดช่อนะครับ สวยมากนะครับนี่หล่อตัดช่อนะครับดูการตัดดูการตะไบนะครับนี่ องค์นี้ผมพูดตรงๆนะสวยมากนะครับ แล้วผมมีองค์สวยอีกองค์แต่องค์นั้นแกะน้ำทองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูทองในองค์พระ เนื้อทองเหลืองผสมทองแดงผสมโลหะเก่าๆเนี่ยจนออกกลายเป็นสำริดเนื้อกลับแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีทองไหมนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวส่องกับกล้อง 1200X ดูได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราได้ชมกันเต็มที่นะครับกับจ๊อยไม่ต้องกลัว มีอะไร ให้เล่นเยอะแยะ โอเคเดี๋ยวเราวางกับกล้องนะครับแล้วเรามาส่องดูนะครับว่าดูที่ว่ามีทองไหม หลวงพ่อเงินก็มีทองผสมนะว่าองค์ไหนจะมากจะน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ลองเอาไฟส่องไปที่พระด้วยช่วยกัน ได้สว่าง นี่นะครับ ก็มีทองผสมในองค์ด้วยนะครับ จะมากจะน้อยเพียงไหนนี่ในเบ้าตานะครับนี่ครับมีทองมีอะไรมี น้ำทองเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับอันนี้ตรงจมูกนะครับ มีแร่มี คราบขี้เบามีน้ำทองนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สวยมากนะครับองค์นี้เป็นเนื้อกลับแล้วจะเป็นเนื้อสำริดกลับแล้วนะครับ นี่มีทองมีทองนะครับมีน้ำทองด้วยนะครับ มีทองผสมด้วยนะครับ องค์นี้ก็เล่นกันก็หลัก ปล่อยกันจริงๆอ่ะก็400,000ขึ้นได้เยอะหลักล้านแล้วครับแล้วแต่ว่าจะปล่อยให้ใครใครจะมาเช่าครับสู้กันไหวเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับสวยมากนะครับนี่เป็นทองนะครับมีทองผสมนะครับ นี่ส่องกับกล้อง 1200X ด้วย เราดูด้วยตาเปล่าเป็นเนื้อสำริดนะครับเป็นเนื้อกลับแล้ว เดี๋ยวเราชมกันนะครับ สำริดกลับแล้วนะครับ ดูนะครับอันนี้ ซูมแล้ว สวยมากนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นเนื้อกลับนะครับหายากนะครับสวยๆอย่างนี้นะครับ ตรงด้านบนเนี่ยก็เป็นรอยหล่อเดิมนะครับไม่ได้ว่ามาเป็นที่หลังนะครับก็หล่อมาเป็นอย่างนี้นะครับพระก็ธรรมชาตินะครับ นี่ หลวงพ่อเงินนะครับเล่นหากันก็หลักล้านแล้วนะครับ แล้วแต่พิมพ์ทรงนะครับแล้วก็แล้วแต่ความถูกใจชอบคอกันยังไงจะปล่อยกันยังไงนะครับ ก็แล้วแต่วาสนาของแต่ละ คนทุกท่านที่ได้ บูชานะครับ จ๊อยอ่างทองนะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับกดแชร์กันให้บ้างนะครับ นานๆลงทีถ้ามีเวลาก็จะลงทุกวันเหมือนกันนะครับพระเยอะนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์ขี้ตาผมก็มีเยอะนะครับขี้ตา3ชาย4ชาย แต่ว่ายังไม่มีเวลาให้ทุกท่านได้ชมกันตอนนี้เรามาชม พิมพ์นิยมกันไปก่อน นี่ เดิมๆนะครับธรรมชาตินะครับ เด็กอ่างทองนะครับผม อยู่อำเภอแสวงหานะครับ ท่านใดอยากจะมาเที่ยวก็เชิญได้นะครับมีร้านพระมีพระให้ชมมากมายนะครับ เน้นพระสมเด็จนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยว ผมจะทำคลิปอื่นต่อนะครับนานๆวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยว ผมจะทำคลิปหลวงพ่อแก้วนะครับต่อนะครับวัดเครือวันนะครับหลังแบบเอียงๆนิดๆเอียงไม่ตรงหายากนะครับคมมาก นี่อันนี้ไม่ได้แปะทองนะครับหรือว่าพระล้างมาผมก็ไม่ทราบแล้วตอนนี้องค์แปะทองนี่ผมว่าผมลงไปแล้วนะครับ ก็จะลงแค่องค์เดียว ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาพระสวยๆลงให้ชมเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อกลับแล้วนะครับ วัดบางคลานนะครับ สวยมากนะครับ ผมจ๊อยอ่างทองนะเมื่อวานนี้ไปก็เช่าสมเด็จเกศไชโยมาองค์หนึ่งมีคนแถวบ้านมาปล่อยให้ก็เช่าไว้ 80,000นะครับเลยเช่าถูกหน่อยเศรษฐกิจไม่ดีก็เอาแค่นี้พิมพ์นิยมนะครับ โอเคนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ